สามเกลอแห่งหมู่บ้านดงน้ำคำขาใหญ่ประจำหมู่บ้านที่วันๆไม่ทำอะไรกินเหล้าเมายาไปตามประสาลูกผู้ใหญ่บ้านไอ้เหินผู้แอบรักแอบชอบสาวสร้อยสาวงามหลานสาวยายสาแต่แล้ววันหนึ่งกลุ่มของไอ้เหินได้ไปรู้เห็นความลับบางอย่างที่ไม่ควรรู้ของแสงประหลาดอย่างคาดไม่ถึงเรื่องวุ่นๆจึงได้เกิดขึ้นเรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอ คนล่ากระสือ กระสือล่าคน ดงน้ำคำ คือชื่อของดงใหญ่ใกล้หมู่บ้านที่มีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นจึงมีสัตว์ป่าตัวเล็กตัวน้อยพอให้ได้ล่ากินเช่นนกหนูงูกระต่ายกระรอกกระแตและไก่ป่าส่วนหมูป่าก็พอมี แต่นานๆถึงจะมีคนเจอ และก็มีพืชพันธุ์ผลไม้อยู่หลากหลายรวมทั้งว่านยาสมุนไพรก็มากมายใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็มักจะเข้ามาหาเอาว่านยาในป่านี้ไปดูแลรักษาหายบ้างไม่หายบ้างซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรมแต่ที่สำคัญดงน้ำคำ ก็ขึ้นชื่อในเรื่องลี้ลับของผีสางนางไม้อยู่ไม่น้อยทำให้คนขวัญอ่อนไม่อยากจะย่างกรายเข้ามานักโดยเฉพาะในเวลาค่ำคืน และในกลางดงก็มีหนองน้ำขนาดใหญ่ที่รายล้อมไปด้วยแมกไม้รกครึ้ม ผืนน้ำที่ราบเรียบจึงเงียบสงบมองลงไปมืดทะมึนอย่างน่ากลัว มันจึงเป็นที่มาของคำว่าดงน้ำคำ และเรื่องราวที่น่าหวาดกลัวมันก็เริ่มต้นขึ้นมาจากดงน้ำคำแห่งนี้นั่นเอง เมื่อหลายเดือนมานี้เริ่มมีข่าวลือว่าบางคืนจะมีคนเห็นดวงไฟลอยวูบวาบไปมาอยู่ชายดงเป็นประจำทำให้ชาวบ้านพูดไปกันต่างๆนานาบ้างก็ว่าเป็นผีปอบผีโพงผีขโมดและผีกระสือคือแน่ๆก็ยังไม่มีใครเห็นเข้ากับตาตัวเองใกล้ๆ แต่มันก็ทำให้ชาวบ้านหวาดผวาไม่กล้าที่จะเหยียบย่างเข้ามาคนเดียว แม้แต่ในเวลากลางวัน อ้าวนั่นพ่อไปไหนมา ทำไมกลับเอาค่ำมืดขนาดนี้ล่ะ ก็ไปทำธุระหน้าที่ของข้าน่ะสินี่เอ็งสามคนยังกินเหล้ากันไม่เลิกอีกหรอ ข้าเห็นนั่งกงกันมาตั้งแต่กลางวันแล้ว ผู้ใหญ่เหมกล่าวเสียงขุ่นเมื่อเห็นกลุ่มขี้เมาของลูกชายนั่งตาปรือล้อมวงกันอยู่ที่ใต้ถุนบ้านมีถ้วยชามใส่กับแกล้มและขวดเหล้าขาววางอยู่ระเกะระกะ โธ่ นี่แค่จิบจิบเท่านั้นเองนะพ่อ ขนาดกินกันข้ามวันข้ามคืนพวกข้าก็เคยทำสถิติมาแล้ว พ่อก็น่าจะภูมิใจนะ ที่มีลูกคอทองแดงขนาดนี้ ไอ้เหินพูดแล้วพวกพ้องอีกสองคนต่างก็ส่งเสียงหัวเราะกันอย่างครื้นเครง เออ ตายแล้วก็คงได้ไปกินน้ำกระตะทองแดงในนรกนั่นแหละโตจนป่านนี้แล้วยังไม่เคยทำอะไรให้พ่อภูมิใจเลยสักครั้งแกบ่นขึ้นอย่างระอาใจ อ้าวแล้วพ่อจะให้ฉันไปทำอะไรล่ะหรือจะให้ไปตีหัวหมาด่าแม่ใครพ่อก็บอกมาได้เลยไอ้เหินยังไม่ยอมลดลาวาศอก เออก็แค่นั้นแหละถ้าเก่งจริงก็ทำไมไม่ไปช่วยข้าดูแลสารทุกข์สุขดิบให้ชาวบ้านบ้างล่ะ โธ่ก็ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจ วันๆมัวแต่จะไปรับใช้คนข้าไม่เอาเด็ดขาดถ้ามีโจรผู้ร้ายให้ไปช่วยจับก็ว่าไปอย่าง จริงไหมว่าไอ้ป๋องไอ้สง <laughs> แม่นแล้ว เรื่องเล็กๆไม่ต้องเรื่องใหญ่ตีรันฟันแทงกับใครให้บอกพวกข้าสามเกลอมาได้เลย ไอ้ป๋องได้ทีรีบขี้โม้ขึ้นมาด้วยความถนัด อืมอย่างนั้นหรืองั้นตอนนี้มีข่าวเรื่องดวงไฟประหลาดออกมาอาละวาดพวกเองไปจัดการให้ข้าได้ไหมล่ะ โธ่นึกว่าเรื่องอะไรมันก็แค่ดวงไฟธรรมดาลอยไปลอยมาไม่เห็นน่ากลัวอะไรพ่ออยากให้ข้าไปจับมันมาให้หรือเปล่าล่ะ ไอ้เหินพูดหน้าตาเฉย เออถ้าเองแน่จริงก็อย่าคุยแต่ปากพาพวกไปจัดการให้ข้าสิแล้วข้าจะเลี้ยงเหล้าพวกเองสามวันสามคืนเลยฮะจะจริงหรือพ่อผู้ใหญ่พูดคำไหนคำนั้นนะไอ้ป๋องร้องขึ้นมาจนตาโตทำเอาผู้ใหญ่เริ่มโมโหขึ้นมาทันที เอ้ยข้าไม่ใช่เด็กๆอย่างพวกเองนะถ้าพวกเองไม่กล้าก็ไม่ต้องมาคุยโวเชิญกินเหล้าเมาหัวราดินกันต่อไปเถอะได้พวกข้าจะไปกันคืนนี้เลยแต่พ่อต้องให้ปืนฉันไปด้วยนะ แล้วข้าจะทำให้พ่อดูว่า ข้าไม่ได้หายใจอยู่เฉยๆไอ้เหินยืดอกรับงานอย่างอวดดี อืมตกลงข้าจะให้เองเอาไปใช้ได้ทุกวันพร้อมทั้งกระสุนอีกไม่อันขออย่างเดียวอย่าเอาไปเที่ยวข่มขู่ใครก็แล้วกัน พูดกันไปพูดกันมาเมื่อเห็นว่าลูกชายจะเอาจริงพ่อผู้ใหญ่ก็จัดให้เต็มที่กลุ่มคนขี้เมาทั้งสามก็พากันออกเดินทางโดยมีไอ้ป๋องเดินถือไฟฉายนำหน้าไอ้เหินถือปืนลูกซองเดียวอยู่ตรงกลางตามมาด้วยไอ้สงซึ่งสะพายดาบยาวปิดท้ายขบวนพวกมันเดินทางมาถึงชายป่าดงน้ำคำในครึ่งชั่วโมงต่อมาแล้วมานั่งพักกันที่เพิงพักกลางทางที่ชาวบ้านช่วยกันทำไว้ ให้คนมาอาศัยหลบแดดฝนชั่วคราว โอ้ยเล่นเอาหอบเลยเว้ย นี่ไม่รู้ว่าเราคิดผิดหรือคิดถูกที่เผลอรับปากพ่อผู้ใหญ่แบบเนี้ย ไอ้ป๋องเป่าปากออกมาเพราะแข้งขาเริ่มอ่อนเพลีย เฮ้ย ข้าอุตส่าห์รับปากพ่อแล้วพวกแกจะทำให้ข้าเสียหน้านะเว้ย ยังไงคืนนี้เราจะต้องรู้ให้ได้ว่าดวงไฟที่ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เออแล้วถ้ามันเป็นผีเป้าผีโพงหรือไม่ก็ผีกระสือจริงๆพวกเราจะเอาอยู่หรือเปล่าวะไอ้สงกล่าวออกมาท่าทางไม่มั่นใจ ทำไมแค่เนี้ยพวกเองก็พากันกลัวแล้วหรือข้าว่ามันเป็นแค่ดวงไฟของแมลงกลางคืน หรือไม่ก็ว่านไฟที่มันออกแสงเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอก เอาเถอะ มันจะเป็นอะไรก็ช่างตอนนี้ขอเอนหลังพักก่อนก็แล้วกัน ไอ้ป๋องตัดบทแล้วทิ้งตัวลงนอนกับพื้นไม้หยาบๆทำให้ไอ้สงทำตามบ้าง ขณะที่ไอ้เหินนั่งพิงเสาอยู่เงียบๆสายตาก็กวาดมองไปรอบๆตัวท่ามกลางบรรยากาศที่มืดสลัวและเงียบเชียบวังเวงเวลาผ่านไปไม่นานขณะที่มันกำลังเคลิ้มๆจะหลับไหลไปตามเพื่อนหางตาก็เหลือบไปเห็นแสงไฟประหลาดลอยวูบวาบสูงจากพื้นดินไม่มากทำให้มันรีบปลุกเพื่อนขึ้นมาดูทันที เฮ้ย ดวงไฟประหลาดจริงๆว่ะ ดวงใหญ่ซะด้วยสิ เอายังไงดีพวกเรา กลับไปบอกผู้ใหญ่ก่อนดีไหม ไอ้สงพูดเสียงสั่นท่าทางหวาดหวั่น ไอ้บ้า ก็ไหนว่าอาสาจะมาจับมันเร็วเข้าไปดูมันใกล้ๆเลย ไอ้เหินว่าแล้วก็ทิ้งตัวลงไปยืนที่พื้นแล้วกุมปืนไว้มั่น ก่อนจะค่อยๆเดินเข้าไปหาดวงไฟนั้นโดยไม่ให้เพื่อนส่องไฟเพื่อไม่ให้เจ้าสิ่งนั้นมันรู้ตัวยังดีที่บริเวณนั้นเป็นป่าละเมาะสลับกับต้นไม้ขนาดย่อมที่ยืนอยู่ห่างๆกันทำให้การเคลื่อนไหวของคนทั้งสามเป็นไปด้วยความสะดวกจนกระทั่งเข้ามาใกล้ระยะไม่ถึงสิบเมตรขณะที่ดวงไฟนั้นเหมือนกำลังทำอะไรอยู่ที่ใต้พุ่มไม้ไอ้เหินจึงหันมาส่งสัญญาณให้เพื่อนเปิดไฟฉายส่องดู ไอ้ป๋องถึงกับเหงื่อแตกหน้าซีด มือถือไฟฉายสั่นระริกและพอจะกดสวิตช์มันก็ดันทำไฟฉายหล่นดังตุบจนเผลอตัวร้องอุทานออกมาเท่านั้นแหละดวงไฟนั้นก็สะดุ้งวับพร้อมกับลอยวูบขึ้นมาจากนั้นมันก็พุ่งตัวออกไปอย่างรวดเร็วไม่นานก็หายลับไปกับเงาไม้และความมืดมิด โถ่เว้ยป๋องเอ็งทำอะไรของเอ็งวะ ซุ่มซ่ามแบบนี้เห็นไหมเลยไม่รู้เลย ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ไอ้เหินหันมาเอ็ดเพื่อนอย่างหัวเสียก็ก็ก็มันตื่นเต้นนี่หว่าใครจะไปคิดว่าจะมาเจออะไรน่ากลัวแบบนี้โอ้ยเวร ยังเห็นไม่ชัดเลยว่ามันเป็นตัวอะไรก็ปอดแหกซะก่อนไหนเอาไฟฉายส่องดูสิว่ามันทำอะไรอยู่ที่พุ่มไม้นั่นเมื่อเดินไปถึงก็เอาไฟฉายส่องดูแล้วก็พบว่ามีซากของไก่ป่าตัวหนึ่งซึ่งน่าจะตายมาแล้วหลายชั่วโมงและมีร่องรอยถูกกัดแทะกินไปจนถึงกระดูก หรือว่าไอ้ตัวนั้น มันมากัดกินซากไก่ แสดงว่ามันต้องเป็นผีสางอะไรสักอย่างแน่ๆจริงไหมวะ ไอ้ป๋องเอ่ยออกมาเสียงสั่นเออสิงานนี้ไม่เป็นปอบก็เป็นกระสือแล้ววะ ไอ้เหินพูดอย่างมั่นใจ ผีปอบผีกระสือเลยเหรอ เอองั้นข้าว่าเรากลับกันเลยดีไหม แล้วค่อยไปบอกให้ผู้ใหญ่รู้ ข้าว่าแกต้องชื่นชมผลงานพวกเราแน่ๆวะไอ้สงรีบหาทางกลับบ้านทันที อืมตกลงข้าว่างานนี้มันน่าสนใจซะแล้วงั้นคืนพรุ่งนี้ เราต้องเตรียมตัวกันมาให้พร้อมไอ้เหินว่าแล้วก็เดินจ้ำอ้าวออกไปทำให้เพื่อนของมันกลืนน้ำลายเอือกแล้วรีบลนลานตามไป กลับมาถึงบ้านหลังจากผู้ใหญ่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็แสดงความพอใจและสนับสนุนให้คนทั้งสามไปติดตามผลงานอีก แล้วคืนต่อมาหลังจากที่ฟาดข้าวปลาอาหารและเหล้ายาจนพอสมควรแล้วไอ้เหินก็พาเพื่อนๆออกไปทำภารกิจทันทีเพราะขืนฉลองกันหนักกว่านี้คงได้คลานกันมามากกว่าเดินแน่ๆเมื่อมาถึงเพิงที่พักไอ้เหินก็ปล่อยให้เพื่อนนอนหลับกันตามสบายส่วนตัวเองใช้เวลานั่งบ้างเดินบ้างเพื่อรอเวลาให้ดวงไฟนั้นปรากฏขึ้นมา จนกระทั่งผ่านไปสองสามชั่วโมงบรรยากาศก็ยังมืดสลัวหลังมองออกไปรอบข้างเห็นแต่เงาดำทะมึนของต้นไม้ใบหนาและต้นไม้ยืนต้นที่กระจัดกระจายห่างๆกันออกไป ในเวลานั้นมีแต่ความเงียบสงัดวังเวงได้ยินแต่เสียงกรนของเพื่อนร่วมแก๊งดังแข่งขันกันมาเป็นระยะ และแล้วสิ่งที่รอคอยก็ปรากฏขึ้นมาแต่คราวนี้มันส่งแสงวูบวาบอยู่ทางชายดงที่ติดอยู่กับไร่นาของชาวบ้านซึ่งอยู่ห่างออกไปร่วมสองร้อยเมตร ไอ้เหินใช้ด้ามปืนกระทุ้งสีข้างของเพื่อนทั้งสองคนจนสะดุ้งตื่นขึ้นจากนั้นก็รีบจ้ำอ้าวนำหน้าไป ทว่ากว่าจะไปถึงก็มองหาดวงไฟนั้นไม่เจอจนต้องเดินวนหากันแทบขาลากทำเอาไอ้เหินหัวเสียพลานโทษเพื่อนที่เดินช้าเพราะกลัวจะปลุกขึ้นมาได้ก็แทบอยากจะเอาปืนยิงให้รู้แล้วรู้รอดอย่าบ่นเลยนะไอ้เหิน เฮ้ยนั่นไงแสงมันสว่างอยู่ตรงนั้น ไอ้ป๋องรีบเอามือปิดปากเพราะกลัวเสียงจะดังเกินไปเท่านั้นแหละไอ้เหินก็บอกให้เพื่อนกระจายกันออกไปเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็เตรียมอาวุธให้ดีเพราะคราวนี้ไอ้ป๋องมันมีปืนแก๊ปของลุงมันมาด้วยและไฟฉายก็มีกันคนละกระบอกไอ้เหินนั้นเดินรุกคืบเข้าไปไวกว่าเพื่อนแล้วก็เห็นแสงไฟที่ส่องวูบวับนั้นมันสว่างออกมาจากเงาร่างร่างหนึ่งซึ่งมีแต่หัวและหลอดลมที่ต่อกับอวัยวะภายในมีม้ามตับไตไส้พุงและก้อนหัวใจสีแดงๆขณะนั้นมันกำลังก้มหัวกินอะไรบางอย่างอยู่ที่พื้นฮะกระกระสือชายหนุ่มกลางในลำคอเคยได้ยินแต่คำเล่าลือสืบต่อกันมาไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจอกับตาตัวเองแบบนี้ขนาดคิดว่าตัวเองใจแข็งก็ยังอดแข้งขาสั่นไม่ได้ในช่วงเวลานั้นจึงนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อไปดี แต่แล้ว เสียงปืนแผดดังสนั่นหวั่นไหวทำเอาไอ้เหินเสียววาบไปทั้งตัวเมื่อกระสุนเฉียดขามันไปเพียงแค่นิดเดียวขณะที่ผีกระสือสะดุ้งเฮือกพร้อมกับพุ่งหัวมายังทิศทางที่มันยืนตัวแข็งอยู่ทำให้ทั้งคนทั้งผีประจันหน้ากันจังๆเฮ้ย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 มันร้องเสียงหลงส่วนผีกระสือก็อุทานออกมาอย่างตื่นตระหนกก่อนที่จะพุ่งวาบจากไปยังไม่เหลียวหลัง มันไปแล้วหรือข้าว่าข้ายิงโดนมันนะทำไมมันยังหนีไปได้วะ โดนมันหรือ มึงเกือบยิงกูตายแล้วรู้ไหมไอ้เวรไอ้เหินตบหัวเพื่อนไปถาดหนึ่งยังโมโห แล้วอยากจะกระโดดถีบมันอีกสักดอกที่มันยังมีหน้ามาคุยโวโอ้อวดอีก จะจะจริงเหรอข้าข้าขอโทษเว้ยแต่ถ้าเองตายไปจริงๆนะข้าจะซื้อเหล้ามานั่งกินข้างโลงเองสามวันสามคืนเลย หน่อยไอเวรตะไลรู้อย่างนี้กูไม่ให้มึงเอาปืนมาด้วยก็ดีแล้ว ที่สำคัญกูยังไม่อยากเป็นผีเว้ยไอ้เหินด่าแล้วก็หันหลังเดินจากไปทำให้เจ้าเพื่อนตัวแสบรีบเพ่นเอาตามไปติดๆหา ว่าว่าไงนะเอ็งเห็นกับตาว่าผีกระสือตัวเมื่อคืนมมันคือยายสา ยายของสาวสร้อยไอ้ป๋องร้องออกมาอย่างตกใจเมื่อได้ยินความลับที่ไอ้เหินปิดบังไว้ทั้งคืนกว่าจะมาบอกก็เป็นเวลาสายของวันใหม่ เฮ้ยเบาๆหน่อยไอ้หอกเดี๋ยวพ่อข้ามาได้ยินแล้วเองสองคนรู้แล้วก็เหยียบปากเอาไว้นะเว้ยอย่าได้ปากโป้งบอกใครเด็ดขาดไม่อย่างนั้นตายไปก็ไม่ต้องมาเผาผีกัน ไอ้เหินยื่นคำขาด เออแต่ถ้าฝังก็ไม่เป็นไรใช่ไหมวะไอ้สงพูดเหมือนวอนหาสีใส่ปาก ไอ้สงไอ้นรกมันก็เหมือนกันนั่นแหละ พวกเองก็รู้นี่นะ ว่าข้าหมายตาสาวสร้อยมานานแล้ว ครานี้แหละข้าจะมีโอกาสที่จะได้ตัวมันมานอนกอดแล้ว เองจะทำยังไง ใครๆก็รู้ว่ายายสาแกร้ายกาจขนาดไหนแถมหวงหลานสาวอย่างกับบ่อน้ำมันดิบแม้แต่เองก็เคยถูกไล่ตะเพิดมาแล้วนี่แถมแกยังมีดีกรีเป็นผีกระสืออีกเอ้ย แค่คิดข้าก็สยองไปถึงต่อมลูกหมากแล้วแต่ถ้าเอาเรื่องนี้ไปต่อรองล่ะพวกเองคิดว่าแกจะทำอะไรข้าได้ไหม เฮ้ยแกก็จะลากไส้เองมากินแกล้มหมากนะที่วะไอ้ป๋องร้องตาเหลือก เองคิดว่าข้าจะปล่อยให้แกฆ่าง่ายๆเหรอข้าก็จะบอกว่าเรื่องนี้มีคนรู้กันแค่สามคน คือข้ากับเองสองคนไงล่ะ ถ้าแกทำร้ายใครคนใดคนหนึ่งความลับแกก็จะต้องถูกเปิดโปงทันทีเป็นยังไงวิธีสกปรกของข้า เออชั่วช้าเกินกว่าที่มนุษย์คนไหนจะทำได้ ไอ้ป๋องชมอย่างเจ็บแสบ เอาแล้วอย่างนี้ถ้าแกอยากจะฆ่าปิดปาก งั้นก็ต้องฆ่าพวกเราหมดทั้งสามคนนะสิเฮ้ย ไม่ไหวมั้ง ไอ้สงคิดแล้วก็เสียวสันหลังขึ้นมาทันที เออนะ ถ้าได้ตายพร้อมกันก็ดีเองจะได้มีเพื่อนไปกินเหล้าในนรกด้วยกันยังไงล่ะเอาล่ะพวกเราแยกย้ายกันเถอะ แต่เองสองคนรออยู่นอกรั้วบ้านนะข้าจะเข้าไปเจรจากับแกเอง ไอ้เหินมีแววตาเจ้าเล่ห์เมื่อนึกถึงใบหน้าของสาวสร้อย แล้วคนทั้งสามก็ลัดเลาะมาถึงบ้านยายสาที่แกเป็นหมอยาสมุนไพรที่ผู้คนนับหน้าถือตาและมีฐานะดีพอสมควร บ้านแกอยู่ทางท้ายหมู่บ้านอยู่ห่างจากดงน้ำคำไม่เท่าไหร่แกจึงได้อาศัยป่าดงนั้นเป็นที่เก็บว่านยาเรื่อยมา คราวนี้พอไอ้เหินเดินเข้ามาในเขตบ้านแกก็ส่งเสียงทักทายและให้การต้อนรับจนผิดคาด ทำให้ไอ้เหินรู้สึกว่าเป้าหมายที่มันวางไว้อยู่ไม่ไกล ยายสาคงรู้แล้วนะว่าข้ามาทำไมข้าก็ไม่อยากพูดอะไรให้อ้อมค้อม หวังว่ายายคงพร้อมที่จะรับฟัง ชายหนุ่มเริ่มเข้าเรื่อง อืม ข้าเข้าใจ หวังว่าเองคงจะเห็นใจข้าสองยายหลาน อย่าให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้ ยายสาเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม แน่นอนข้าก็ไม่คิดจะมาข่มขู่เอาอะไรแค่ยายสายอมรับข้ามาเป็นหลานเขยก็พอ ไอ้เหินพูดแล้วก็มองหน้าแกด้วยสายตาเป็นประกาย ข้านึกแล้ว ว่าเองต้องมาไม้นี้ แต่เรื่องนี้มันอยู่ที่ตัวนางสร้อยเพราะข้าไม่อยากบังคับข่มขืนใจใคร ยายสาเน้นประโยคสุดท้ายเป็นพิเศษ <laughs> ไม่เป็นไร ขอแค่ยายไม่ขัดข้องปล่อยให้ข้าพูดคุยกับสาวสร้อยอย่างอิสระข้ามั่นใจว่าจะเอาชนะใจเขาได้แน่นอนไอ้เหินก็เหมือนรู้ทันคำพูดของแก อืม แต่ข้าก็รู้นิสัยมันดี นางนี่มันใจเด็ดถ้าลองไม่ชอบใครแล้วก็ฝังใจไปจนตาย ข้าไม่อยากให้เองเสียเวลาเปล่าๆยายสาพูดกระแทกใจดำเพราะเดือนที่แล้วไอ้เหินเคยดักฉุดหลานสาวแกกลางทางยังดีที่มีคนมาช่วยไว้ทัน และคนคนนั้นก็คือเจ้าเสนผู้ที่สาวสร้อยมีใจให้อย่างออกหน้าออกตา เอาเถอะเรื่องนั้นยายไม่ต้องห่วงคนเราลองได้เป็นผัวเมียกันแล้วเดี๋ยวก็รักใคร่กันเองจริงไหมล่ะ อืมงั้นก็ตามใจแต่ขอเตือนเองไว้ อย่าใช้อำนาจบาดใหญ่บังคับจิตใจคนอื่นนักก็แล้วกัน ยายสาพูดเสียงเข้มออกมา ด้วยแววตาที่แข็งกร้าว บัดถูกสมัยนี้ใครเขาจะทำตัวแบบนั้นล่ะยาย ว่าแต่ไหนๆก็มาแล้ว ข้าอยากขอคุยกับสร้อยบ้างได้หรือเปล่าล่ะ ได้สิเดี๋ยวข้าขึ้นไปเรียกมันลงมาให้ ว่าแล้วแกก็ขยับตัวลงจากแคร่ไม้ใต้ถุนบ้านแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปเรียกหลานสาว เป็นยังไงบ้างวะ ยายสาแกตกลงข้อเสนอของเองไหม ไอ้ป๋องเอ่ยถามหลังจากที่ไอ้เหินเดินออกมาจากบ้านยายสา เรื่องนั้นน่ะไม่มีปัญหาแต่ที่น่าหนักใจก็คือนางสร้อยมันยังเย็นชากับข้าเหมือนเดิม ไอ้เหินพูดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด แน่นะสิก็มันชอบพออยู่กับไอ้เสนอยู่ ข้าว่าถ้าเองอยากได้มันจริงๆก็ต้องรีบจัดการไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถูกไอ้เสนมันคาบเอาไปแดกก่อนเองจะน้ำตาเช็ดหัวเข่านะเว้ย ไอ้ป๋องรีบยุส่งทันที เออข้าก็คิดอยู่ ถ้าใช้ไม้อ่อนแล้วไม่ได้ผลข้าก็ต้องใช้ไม้แข็งแบบที่ข้าถนัดละวะพวกเองคอยดู ไอ้เหินกบกรามเสียงนั่นอย่างเอาจริงต่อมามันก็มาวนเวียนหาสาวสร้อยที่บ้านเกือบทุกวันแต่ดูเหมือนสาวสร้อยก็ยังเมินหมางกับมันอยู่เหมือนเดิมไม่ว่ามันจะพยายามหวาดล้อมยังไงสาวสร้อยก็ไม่มีวี่แววจะเปิดใจให้มันแม้แต่จะส่งยิ้มให้ พี่เสน ข้าเบื่อเหลือเกิน ที่จะต้องมานั่งพูดคุยกับเจ้าเหินมันแทบทุกวัน ข้าชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ สร้อยเอ่ยขึ้นมาขณะที่พากันมานั่งพักเหนื่อยที่เพิงพักตรงชายดงน้ำคำหลังจากที่ไปหาเก็บสมุนไพรมาให้ยายสาทำยารักษาคนไข้ แล้วทำไมต้องคอยมาเอาใจมันด้วยล่ะ ก็รู้กันอยู่ว่ามันเคยทำอะไรกับสร้อยไว้ หรือว่ายายของสร้อยเปลี่ยนไปซะแล้ว เจ้าเสนมีสีหน้ากังวลขึ้นมา เอ๊ะไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่เสน ยายแกมีความจำเป็นบางอย่าง อีกหน่อยพี่เสนก็จะเข้าใจเอง เอาเถอะพี่ไม่รู้ว่าแกมีเรื่องอะไรกับไอ้เหินสร้อยยังไว้วางใจพี่ และมั่นคงในความรักของเรา แค่นี้พี่ก็พอใจแล้ว ทำไมจะไม่ไว้ใจ ถึงขนาดนี้ พี่ยังไม่เชื่อใจข้าอีกหรือ เชื่อใจสิแต่เห็นไอ้เหินมันเดินเข้าเข้าออกออกบ้านสร้อยทุกวันพี่ก็หวั่นใจบ้างเป็นธรรมดาแทบอยากจะเข้าไปลากคอมันออกมาทุกครั้ง <laughs> ถ้าใจกล้าขนาดนั้นก็ลองมาลากดูสิไอ้เสน เสียงนั้นดังขึ้นทำเอาสองหนุ่มสาวถึงกับสะดุ้งเมื่อหันไปดูก็เห็นไอ้เหินเดินถือปืนเข้ามาพร้อมกับพรรคพวก ที่แท้ก็แอบมาจู๋จีกันอยู่กลางดงนี่เอง ข้ารู้อุตส่าห์เป็นห่วงแทบตาย คิดว่าหมามันจะคาบปลาย่างไปแดกก่อนซะแล้ว จริงไหมว่าพวกเรา <laughs> แมนแล้ว เพราะฉะนั้นก็รีบเอาไปรับประทานก่อนหมามันสิไอ้เหิน ไอ้ป๋องหัวเราะระพลางเดินถือปืนแก๊ปเข้ามารายล้อมทั้งสองไว้พร้อมกับไอ้สง ซึ่งกลางหลังสะพายดาบยาวท่าทางไม่น่าไว้ใจ พวกแกแน่ใจนะว่าใครเป็นหมาอย่าคิดนะว่ามีพวกมากแล้วจะมาเป็นหมาหมู่รุมข้าได้เจ้าเสียนลงมายืนบังร่างสาวสร้อยไว้ยังไม่หวัดหวั่น เออเอ็งไม่ต้องปากดีไอ้เสน เอ็งจำไว้ด้วยว่าตอนเนี้ยยายสาแกยกสร้อยให้ข้าดูแลแล้ว ต่อไปเนี้ยเอ็งอย่ามาสะเอะไอ้เหินชี้หน้าศัตรูหัวใจอย่างขุ่นแค้น ไม่จริง ยายไม่เคยพูดแบบนั้นเจ้าอย่ามาโมเมเอาหน้าด้านๆนะ <laughs> อย่างนั้นหรือแล้วยายสาแกได้บอกความจริงให้เจ้ารู้หรือยังล่ะสร้อย ถ้าอย่างนั้น ข้าจะบอกให้ฟังก็ได้ไอ้เหินยิ้มเย้ยอย่างพูดชนะ ความจริง ความจริงอะไรวะไอ้เหิน เจ้าเสนอดถามขึ้นมาไม่ได้ อ๋อเอ็งก็คงไม่รู้สินะว่าไอ้เหินเหลือบตามองมาที่สาวสร้อย พอแล้ว เจ้าจะเอายังไงก็ว่ามา อย่าให้มีเรื่องราวกันก็พอ ดีมากแสดงว่าเอ็งฉลาดไม่น้อย งั้นถ้าไม่อยากมีปัญหาเอ็งก็กลับบ้านเดี๋ยวนี้ข้าจะไปส่งเองตกลงไหม มันพูดยิ้มยิ้มอย่างมีเล่ห์ไหน สร้อยอย่าไปยอมมันนะ พี่จะพาเจ้ากลับเอง ไม่เป็นไรหรอกพี่เสนข้าดูแลตัวเองได้พี่ไม่ต้องห่วง ว่าแล้วสร้อยก็คว้าเอาตะกร้าใส่สมุนไพรเดินออกไปทำให้เจ้าเสนได้แต่ข่มกรามด้วยความเจ็บปวดในขณะที่ไอ้เหินหันมาฉีกยิ้มใส่อย่างเย้ยหยันก่อนที่จะพากันเดินตามสร้อยไป แต่เดินกันมาจนเกือบจะพ้นชายดงไอ้เหินก็ให้เพื่อนเข้าไปแอบซุ่มอยู่หลังพุ่มไม้ส่วนตัวมันก็เดินตามหลังสร้อยไปพอได้โอกาสก็สวมวิญญาณสัตว์ป่าฉุดกระชากร่างของหล่อนเข้าไปใต้ต้นไม้ใบหนา แล้วผลักหล่อนล้มลง ก่อนที่จะกระโจนขึ้นค่อมร่างบอบบางไว้เบื้องหลัง แกแกจะทำอะไรข้าปล่อยข้านะ หญิงสาวร้องลั่นดิ้นรนสุดชีวิตข้าก็จะทำแบบที่ผัวเมียเขาทำกันนะสิข้าไม่ปล่อยให้ไอ้เสนมันคาบเอาเองไปกินก่อนหรอกยอมข้าดีๆแล้วเองจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว ไอ้ไอ้สารเลวปล่อยข้านะ ช่วยข้าด้วย สร้อยกรีดร้องขึ้นมาสุดเสียง ทำให้ไอ้เหินโกรธขึ้นมาจนหน้าแดงก่ำก่อนที่จะใช้กำปั้นชกท้องหญิงสาวเต็มแรงเท่านั้นแหละสร้อยถึงกับจุกเสียดจนร้องไม่ออกขณะที่ไอ้เสนมันแอบตามมาห่างๆพอแววได้ยินเสียงร้องก็รีบวิ่งตามมาแต่ไอ้ป๋องไอ้สงก็โผล่พรวดออกมาดักหน้าก่อนจะหวดเข้าด้วยพานท้ายปืนแก๊ปและสันดาบจนร่างเจ้าเสนล้มลงแน่นิ่งสลบเหมือด ส่วนไอ้เหินก็รีบเผด็จศึกสาวสร้อยอย่างหน้ามืดตามัวแต่แล้วจู่ๆวิมานชั้นเจ็ดของมันก็พลันสลายเมื่อถูกไม้ท่อนเคืองฟาดเข้าที่ท้ายทอย โอ้โอ้ยายยายสาไอ้เหินครางออกมาเมื่อหันมาเห็นร่างของคนแก่ยืนถือท่อนไม้ด้วยแววตาที่เคียดแค้นปานจะกินเลือดกินเนื้อก่อนที่ความรู้สึกของมันจะดับวูบไปเฮ้ยนี่มันก็นานแล้วนะเว้ยป่านนี้เหินไม่ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไปสิบรอบแล้วหรือวะไอ้ป๋องบ่นขึ้นมาขณะที่นั่งเฝ้าร่างเจ้าเสนซึ่งยังคงนอนสลบอยู่ เออถ้างั้นเราไปดูมันดีกว่าไหม สงสัยมันคงหมดเรี่ยวแรงจนลุกไม่ขึ้นแล้วมั้ง แต่เมื่อเดินมาถึงก็เห็นไอ้เหินนอนแผ่หลาอยู่เพียงเดียวดายกว่าจะแก้ไขให้ฟื้นขึ้นมาได้ไอ้ป๋องต้องใช้บ่อน้ำส่วนตัวลูบหน้าให้มัน โอ้ยยายสา แกทำข้าเจ็บแสบมากต่อไปนี้นะข้าจะไม่ปราณีสองยายหลานนั่นอีกแล้ว คอยดูเถอะ ข้าจะเอาคืนให้สาสม มันกัดฟันพูดอย่างเจ็บใจใช่ งั้นคืนนี้ ก็บุกขึ้นบ้านจัดการเอาทั้งยายทั้งหลานเป็นเมียเลยไม่เหินอุ้ยฮาป๋องเชิญเองเอายายมันไปคนเดียวเถอะว่าแต่เองเอาน้ำที่ไหนมาลูบหน้าข้าวะเนี่ยกลิ่นมันพิลึกพิลึกยังไงไม่รู้ ไอ้ป๋องได้ยินแล้วก็ถอยห่างออกมาอย่างรู้ทัน อ่าพอดีแถวนี้น้ำมันหายาก ข้าก็เลยต้องใช้เยี่ยวแทนน่ะ ฮะไอ้ไอ้ป๋องไอ้ไอ้เวนมันไร ไอ้เหินผุดลุกขึ้นมาขณะที่ไอ้ป๋องเพ่นอ้าวออกไปจนไกลลิบ ต่อมาไอ้เหินก็บอกเรื่องราวที่ยายสาเป็นกระสือให้พ่อมันรับรู้ แล้วก็อ้างว่ายายสาแอบทำร้ายมันเพื่อปิดปากมันจึงขอจัดการกับแกด้วยมือตัวเองซึ่งผู้ใหญ่เหมก็ไม่ขัดขวางแต่ให้มันรอเวลาไปอีกระยะหนึ่งก่อน ซึ่งไม่นานข่าวลือที่ยายสาเป็นผีกระสือก็แพร่สะพัดไปทั้งหมู่บ้านทำให้ผู้คนต่างหวาดผวาแค่เห็นสองยายหลานเดินมาก็รีบหลบหน้าไปให้ห่างๆ จนทั้งสองต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านตนเองจะมีก็แต่เจ้าเสนเท่านั้น ที่มันมาเยี่ยมเยียนไม่เว้นแต่ละวัน จนกระทั่งกลางดึกของวันหนึ่งไอ้เหินก็พาพรรคพวกไปที่บ้านยายสาด้วยเป้าหมายที่จะจัดการกับสองยายหลานขั้นเด็ดขาด ยายสา ยายสา ลงมาหาข้าหน่อยสิ ทำไมลงมาข้าจะขึ้นไปเองนะ แต่แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆออกมาจากในห้อง ได้ยินไหมยายสา ข้าให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย เพราะข้าได้รับอนุญาตจากพ่อแล้ว ให้มากำจัดผีกระสือเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านแต่ถ้าแกยอมยกสร้อยให้กับข้าข้าก็มีวิธีจะช่วยแกได้ว่ายังไง ยายสา ทว่าก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นจากบนบ้าน ทำให้ไอ้เหินหมดความอดทนทันที ได้ถ้างั้นข้าจะขึ้นไปแล้วนะ ว่าแล้วมันก็เดินมาที่บันไดบ้านแต่ทันใดนั้น เสียงไอ้สงก็ร้องลั่นขึ้นมาอย่างเจ็บปวดเมื่อหันไปดูก็เห็นมันปากอ้าตาเหลือกลานเพราะบัดนี้มันถูกผีกระสือขบกัดเข้าที่สันคอจนเลือดสดๆไหลทะลักออกมา เฮ้ยพระพผีกระกระสือยายสา ไอ้ป๋องที่อยู่ใกล้ๆร้องเสียงหลงพลางตวัดปืนแก๊ปขึ้นมาอย่างลนลานขณะที่ผีกระสือพุ่งหัวเข้ามาหามันอย่างรวดเร็ว และไม่ทันที่มันจะได้กระดิกนิ้วกระสือร้ายก็พุ่งเข้าถึงตัวพร้อมกับอ้าปากกว้าง ก่อนจะฝังคมเขี้ยวเข้าไปที่ลำคอของมัน ไอ้ป๋องไม่ทันจะร้องอะไรออกมาหลอดลมก็ถูกฉีกกระชากจนขาดกระจุยเลือดสีแดงฉานพุ่งกระฉูดปานท่อแตกก่อนที่ร่างของมันจะล้มลงกระแทกพื้น อ๋อ ยายยายสาแกแกอย่าเข้ามานะไอ้เหินเห็นแล้วก็ยกปืนลูกซองขึ้นมาด้วยสีหน้าหวาดหวั่นแต่พริบตานั้นหัวกระสือก็ลอยละลิ้วเข้ามาหา พร้อมกับเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวในระยะเผาขนขนาดนั้นใบหน้าผีกระสือยายสาก็ถูกกระสุนเจาะทะลวงจนเป็นรูพรุน ต่อให้เป็นผีสางแต่ถ้าหนังไม่เหนียวสักอย่างก็ไม่มีทางรอด ยาย ไม่นะ เสียงสาวสร้อยหวีดร้องขึ้นมาเมื่อมองเห็นหัวยายสาปลิวกระเด็นลงไปกลิ้งกับพื้นไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาอีกตลอดกาล <laughs> ช่วยไม่ได้แกฆ่าเพื่อนของข้าก่อนนะ ส่วนเองก็ไปกับข้าเดี๋ยวนี้ ไอ้เหินเข็นเสียงหัวเราะขณะที่สาวสร้อยวิ่งร้องไห้ลงมาหายายอย่างสิ้นหวังแล้วก็ถูกมันฉุดกระชากลากตัวออกไปแล้วไม่นานท่ามกลางความมืดมิดของคืนสยองนองเลือดก็ได้ยินเสียงร้องอย่างแสนเจ็บปวดดังขึ้นมาอย่างยาวนาน ต่อมาผู้ใหญ่เหมพร้อมกับลูกบ้านอีกหลายคนก็เดินถือคบเพลิงและไฟฉายมาดูเหตุการณ์ที่บ้านของยายสาก็พบกับภาพที่น่าสยดสยองของศพไอ้ป๋องและไอ้สงและซากหัวติดกับลำไส้ของกระสือยายสาขณะที่สาวสร้อยนั่งซบอกเจ้าเสนร้องไห้จนตาบวมมันเกิดอะไรขึ้นนางสร้อยบอกข้ามานะแล้วไอ้เหินมันหายไปไหนผู้ใหญ่เดินมาถามเสียงกร้าวสายตากวาดมองหาลูกชาย พวกเขาเข้ามาทำร้ายข้ากับยาย แล้วยายก็ถอดหัวออกเป็นกระสือ และเข้าเล่นงานพวกเขา แต่แต่แต่ยายถูกปืนเจ้าเหินยิงตาย โธ่ ข้าถามว่าไอ้เหินมันไปไหนมันไม่ได้ถูกทำร้ายใช่ไหม เขาถูกทำเขาถูกยายทำร้ายแต่ก็วิ่งหนีไปทางนั้น ได้ยินแล้วผู้ใหญ่ก็รีบจ้ำเอ้าไปยังทิศทางนั้นโดยมีสายตาของสร้อยมองตามไปพร้อมฉีกยิ้มที่มุมปากเดินไปได้ไม่ไกลผู้ใหญ่ก็ถึงกับเข่าอ่อนมาพบกับร่างของลูกชายที่นอนตายอย่างน่าอนาถในสภาพที่ไม่แตกต่างกันกับเพื่อนทั้งสองคนหรือนี่คือผลของการที่แกตามใจลูกและปล่อยให้มาทำร้ายคนอื่นตามอำเภอใจจนในที่สุด ก็เกิดผลลัพธ์ที่ตามมาอย่างคาดไม่ถึง
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ